กระทรวงแรงงานเตรียมยืดอายุการเกิดสิทธิ์รับบำนาญจาก 55 เป็น 65 ปี พร้อมศึกษาให้เกษียณแบบสมัครใจครับ นายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์โฆษกกระทรวงแรงงาน เปิดเผยว่านายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ให้ความสำคัญกับการดูแลผู้ประกันตนและระบบประกันสังคม เนื่องจากประเทศไทยนี้นะครับกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย และกองทุนประกันสังคมมีภาระการจ่ายสิทธิประโยชน์บำนาญชราภาพในระยะยาว ซึ่งอาจจะกระทบต่อกองทุนในอีก 30 ปีข้างหน้า จึงได้เปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน และมีแนวทางสร้างความยั่งยืนให้กับกองทุนประกันสังคมประกอบด้วย ปรับเพิ่มเพดานค่าจ้างในการคำนวณเงินสมทบแบบค่อยเป็นค่อยไป ได้แก่ปี 2568 ถึง 2570 นะครับ ปรับเพดานค่าจ้าง 17,500 บาท ปี 2571 ถึง 73 ปรับเพดานค่าจ้าง 20,000 บาทครับ และปี 2574 เป็นต้นไปนะครับ ปรับเพดานค่าจ้างที่ 23,000 บาท ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างแก้ไขกฎกระทรวงครับ กำหนดเป้าหมายผลตอบแทนจากการลงทุนเพื่อสร้างความยั่งยืนอยู่ที่ร้อยละ 5 ต่อปี สามารถดำเนินการได้ทันทีครับ ขยายอายุการเกิดสิทธิ์การรับบำนาญชราภาพจาก 55 ปี เป็น 65 ปี อย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยกำลังศึกษาแนวทางขยายอายุเกษียณแบบสมัครใจ คำนึงถึงผลกระทบที่แตกต่างกันของพื้นที่ กลุ่มอาชีพ และกลุ่มรายได้ต่างๆครับ นอกจากนี้นะครับขยายความคุ้มครองแก่แรงงานที่ไม่ได้อยู่ในข้อบังคับตามกฎหมาย และนำแรงงานต่างชาติเข้าสู่ระบบประกันสังคม และสุดท้ายครับปรับเพิ่มอัตราเงินสมทบฝ่ายรัฐบาล จากเดิมร้อยละ 2.75 เป็นร้อยละ 5 ครับ